นายมงคลบางประภานายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย นายชวรงค์ลิมปัทมปาณี ประธานสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติและที่ปรึกษาสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ รวมถึงสมาชิกผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ได้เดินทางไปเยือนสปป.ลาวเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนสปป.ลาวตามคำเชิญของสมาคมนักข่าวสปป.ลาว เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นเวลา ห้า วันครับ โดยทางสปป.ลาวมีท่านสวรรครราชมนตรี ประธานสมาคมนักข่าวสื่อมวลชนสปป.ลาว ท่านวรศักดิ์ประวงเวียงคำ รองผู้อำนวยการวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ และท่านขุนทองกองมณี เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์และกิจกรรมสมาคมนักข่าวสปป.ลาว ได้ร่วมการให้การต้อนรับคณะสื่อมวลชนของไทย ก่อนการเดินทางเข้าพบนางมรกตศรีสวัสดิ์ เอกอัครราชทูตไทยประจำนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว กล่าวให้การต้อนรับและยินดีที่สื่อมวลชนไทยเดินทางมาเชื่อมความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนลาว เพื่อยกระดับองค์กรความรู้ แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ทำความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับราชอาณาจักร สปป.ลาว นำไปใช้ในการรายงานข่าวอย่างสร้างสรรค์ ถูกต้องตามหลักวิชาชีพและประโยชน์สาธารณะ สำหรับสปป.ลาวและประเทศไทยมีวัฒนธรรมใกล้เคียงกันครับ ทำให้ประชาชนสองประเทศไปมาหาสู่กันอย่างต่อเนื่อง และมีความร่วมมือในหลายด้าน โดยเฉพาะการค้าการลงทุน ดำเนินความร่วมมือเป็นระยะเวลานาน ทำให้ประเทศไทยเป็นคู่ค้าอันดับที่สอง รองจากประเทศจีน แต่ในช่วงหลังมานี้ครับ นักลงทุนจากเวียดนามได้เข้ามาบุกตลาดสปป.ลาวเป็นจำนวนมาก ทำให้การลงทุนของประเทศไทยเสี่ยงอาจร่วงอยู่อันดับที่สาม ดังนั้นครับการเดินทางมาของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีไทย ก่อนหน้านี้เพื่อประชุมหารือทวิภาคีจะสามารถช่วยยกความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในหลายมิติได้เป็นอย่างดี ในส่วนของสถานทูตไทยก็มีโครงการที่จะยกระดับด้านกระบวนการยุติธรรม โดยการเชิญตัวแทนของปปส.อัยการ และกองพิสูจน์หลักฐานของไทย เพื่อมาถ่ายทอดองค์ความรู้ กระบวนการสอบสวนและแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนในคดีอาชญากรรม ร่วมกันให้เป็นไปตามหลักสากล จากนั้นครับคณะได้เดินทางเข้าพบหารือท่านโพสีแก้วมณีวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการสารสนเทศวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวสปป.ลาว เพื่อแลกเปลี่ยนความร่วมมือข้อมูลข่าวสารระหว่างสื่อมวลชนไทยลาว โดยท่านโพสีกล่าวครับว่ายินดีที่สื่อมวลชนของสองประเทศมีความร่วมมือกัน และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านสื่อสารมวลชนมาเป็นเวลานานที่จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศ เพราะประเทศไทยเป็นผู้มีประสบการณ์ด้านการทำข่าวมากกว่าสื่อมวลชนของลาว ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม ที อาร์ ออนไลน์